สวัสดีครับ ส่งงานล้างรอกครับผม KOHZA REEL FISHING GARAGE นะครับรับล้างรอกทั่วราชอาณาจักรนะครับมีรอก Daiwa นะครับเป็นตระกูล Saltiga นะครับเป็นเบอร์ 4005H นะครับตัวนี้สภาพมาก่อนร้านนะครับมีสนิมขี้เกลือนะครับลูกปืน ตายสนิทนะครับแล้วก็ลูกปืน knob มีอาการสากนะครับแต่โดยรวมก็ยังใช้งานได้ปกติดีอยู่นะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับเติมน้ำมันระบบแม็กซิลให้ใหม่เลยนะครับเดี๋ยวว่ากันเป็นจุดนะครับจุดแรกตัวแขนมือหมุนตัวเกลียวแขนอยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะครับใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับส่วนตัว knob ลูกปืนประคอง knob มาทีแรกนะครับลูกปืนตายสนิทนะครับแต่โดยรวมก็ยังถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับใช้งานได้ปกติดีอยู่นะครับลงหมุนลื่นอยู่แต่อาจจะมีเสียงหอนของลูกปืนนะครับที่ยังไม่เปลี่ยนให้เสียดายลูกปืนแท้นะครับเป็นลูกปืนแท้มีราคาค่อนข้างสูงนะครับแต่โดยรวมก็ยังใช้งานได้ปกติดีอยู่นะครับ จุดต่อมาตัวระบบสัญญาณเสียงนะครับทางปกติดีนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกปืนประคองแกนสปูนะครับส่วนตัวผ้าเบรกเป็นเบรกคาร์บอนนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับรุ่นนี้เบรกหนักมากนะครับใส่จระบี Smooth Drag ของค่าย Daiwa ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปตัวผ้าเบรกให้ดูนะครับสำหรับตัวระบบเบรกนะครับ จุดต่อมาลูกปืนไลโลเลอร์นะครับมีทั้งหมด2ลูกนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับลูกปืนหมุนเลื่อนเนียนดีนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับส่วนชิ้นส่วนอะไหล่ภายในชุดโอลิงยังใช้งานได้ปกติดีอยู่นะครับ จุดต่อมาระบบเปิดปิดหน้ารอกนะครับเป็นระบบสปริงโชว์นะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับชุดขยับเข้าใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับชุดใต้กงใต้กาดไม่มีสีปูดนะครับ จุดต่อมาระบบ แม็กซิลนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับมาทีแรกจาระบี ตัวน้ำมันนะครับเริ่มแห้งๆนะครับ แล้วก็ถอดล้างให้ใหม่เลยเติมน้ำมันให้ใหม่นะครับเดี๋ยวผมขึ้นระบบแม็กซิลให้ดูนะครับมี หัวน็อตยึดโรเตอร์นะครับตัวน็อตนะครับมาทีแรกมีสนิมตะกันขี้เกลือนะครับ เกาะไปเกาะที่ ตัวเกลียวน็อตค่อนข้างเยอะนะครับส่วนตัวน็อตอาจจะ มีผุบ้างนะครับแต่โดยรวมก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับส่วนลูกปืนประคองแกนนะครับ มีสนิมขึ้นนะครับแต่ก็ยังใช้ถอดล้างให้เรียบร้อยใช้งานได้ปกติดีอยู่นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับมาที่แรกตายสนิทเลยนะครับเลยส่งผลให้มาทีแรกนะครับหมุนมีอาการสักๆนะครับตรงจุดนี้หมุนดีแล้วนะครับสำหรับลูกปืนทำงานได้ปกติแล้วนะครับสำหรับระบบตรงหัวน็อต ประคองแกนนะครับ ส่วนระบบการตีกลับลูกปืน One Way Anti Reverse นะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับลูกปืนอยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะครับอยู่ใส่จระบีเฉพาะสำหรับงานลูกปืน One Way โดยตรงเลยนะครับหยุดได้ดีนะครับตัวนี้มี2ระบบนะเป็นระบบหัวนกกระจอกช่วย safety ระบบการตีกลับอีก1ชั้นนะครับ จุดต่อมาระบบชุดเฟืองขับนะเฟือง pinion เฟืองไดนะมีสึกหรอบ้างนะครับตามอายุการใช้งานของรอกนะครับส่วนรวมไปถึงลูกปืน ตัวชุดเฟืองขับเฟืองสไลด์ด้วยนะครับแต่โดยรวมนะครับตัวเฟืองก็ใช้งานได้ปกติดีนะครับอาจจะมี มีขึ้นมือบ้างนะครับ ตามสไตล์ของรอกตระกูล Daiwa รุ่นนี้อยู่แล้วนะครับ แต่โดยรวมก็ดีกว่าเก่าหมุนดีกว่าเก่าเยอะเลยนะครับ หมุนลื่นดีนะครับ ตัวนี้จะเป็นของเซต Daiwa นะครับสำหรับใส่เฟืองเกียร์นะครับ ส่วนลูกปืนประคองอะไหล่ไปลูกปืนประคองเฟืองพิเนียนเฟืองไดนะครับอยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะครับ เป็นลูกปืนแท้ทุกลูกนะครับ เรียบร้อยดีครับ ส่งงานครับ